ซี่หอมผักชี
วันนี้มาร้านค้าในหมู่บ้าน นี่กะเพราสวยๆโหระพา ผักกาดขาว ผักชีไปเรื่อยนะคะ ดอกหอมก็มีนะคะ จะมาสั่งซื้ออาหารก็คือ ผัดซีอิ๊วค่ะคะน้า นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวใหญ่ค่ะแม่นบ่ค่ะ เตาแล้วนะคะ เราก็จะได้ทานเมนูผัดซีอิ๊ววันนี้ละค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ โอ้มาดูวิธีการทำค่ะ แม่ค้าร้านนี้ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ แต่แซ่บค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะเส้นใหญ่
ทำไม่เหมือนใครนะคะ
ผัก
น้ำมัน
น้ำมันลงกระทะแล้วค่ะ รอน้ำมันเดือดนะคะ
กระเทียม
แล้วก็จะเอากระเทียมลงค่ะ สักครู่ค่ะ กระเทียมเจียวมาแล้วค่ะ หมูค่ะ ไฟลุกสู้เลยนะคะ ปรุงเส้นปรุงเครื่องปรุงนะคะ ปรุงรสต่างๆพร้อมค่ะ
นี่ค่ะ
น้ำตาลค่ะ ซอสน้ำมันหอย
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำหวานนะคะ ตอกไข่ลงค่ะ วือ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 
บ่เหมือนไผแต่ว่า
สูตรใครสูตรมันนะคะ ขออย่างเดียว ออกมากินได้แซ่บนัวค่ะ โอ้แซ่บอร่อยเนาะ <laughs> ไม่ได้ใส่ปลาแดกบ่แซ่บบ่นัวแต่อร่อยค่ะ คุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ได้ทีแล้วตามเลยค่ะนี่แหละค่ะที่เตรียมเครื่องไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ผัดซีอิ๊วค่ะ สีสันเพิ่มนิดนึงนะคะ
ไฟคือบ่ฮ้อนเด้อ ไม่ถามบ่ฮ้อนกลัวว่า
คอนลงหนึ่งหันมาค่ะ
เอาขึ้นแล้ว
อือฮึ นี่ค่ะ
รอหน่อยแป๊บนึง
รอจนสุกนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูผัดซีอิ๊วนะคะ รอแป๊บนะคะ รอให้เส้นสุกนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่ ใส่กล่องนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูอาหารวันนี้ง่ายๆ แต่อร่อยแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ